เสียงแม่งขู่เลย เอาไง เอาไง
อะไรแวบๆวะ
อะไร เบียร์ยา ว้ายเหี้ยมีเสียงแล้วบอก
ว้ายไฟไฟ
อะไร อะไร ทำไมมีเสียงขู่อ่ะ
มีมีคน ผู้หญิงแก่ผู้หญิง
มีเสียงขู่เมื่อกี้
มี เสียงคู่จากตรงไหน
ไม่อยู่ในนี้เลย
เสียงเมื่อเมื่อกี้ที่อยู่เมื่อกี้อยู่กับมึงเลยบี
เนี่ยบริเวณเนี้ยบริเวณเนี้ย
ยืนอยู่กับมึงเลย
ใช่ไม่มี
อยู่อยู่ตรงมึงเลย กูตกใจเลย
ไม่มี
กูเห็นบี
มันมีเสียงดิแม่งทำอย่างนี้นะดิ
ใช่มึงยืนตรงนี้
เออ
มึงอยู่ตรงนี้เลย
เสียงมันมาจากตรงต้นไม้ใหญ่นะ
แล้วแล้ว นี่นี่นี่ แล้ว พี่เห็นแวบๆเลยนะเห็นว่าเดินเนี่ยเดินเหมือนเดินมาตรงเนี้ย เหมือนเดินมาตรงนี้พี่
เฮ้ยไม่มีสิ